สักแมวนำโชคใส่ขา สวัสดีครับ ช่างนัทสักลาย สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้ครับผม รอบสุดท้ายว่าต่อไป แก้นี่คือแก้งานเก่าอยู่หม่องข้อขาพุ้นล่ะครับ อยู่หม่องตุ้มหม่องพุ้นล่ะ ก็เป็นฟอนต์เป็นอิหยังลายน้อยๆ นี่ล่ะ ก็มาแก้รอบที่ 4 แล้วครับ นี่รอบสุดท้ายแล้ว ว่าลูกค้าเดินทางมาจากประเทศโปรตุเกสครับผม ต้องการให้จบภายในเดือนนี้ละ เพราะว่าสิฟ้าวบินไป กลับไปเฮ็ดงานน่ะนะครับ แล้วก็เลยให้อยากแล้วก่อนว่าต่อไป เทคนิคที่ใช้มื้อนี้ก็จะเป็นเข็มเบอร์ 17 นี่แหละครับผม เครื่อง WJX ต่อไป ปล่อยเข็ม 2-3 มิลนี่ล่ะ ส่วนสีนี่จะเป็นอีเทนอลครับ ก็มีสีฟ้า สีนั่นเนี่ย โอ้ย หลายครับมื้อนี้ แตกมุ่นอุ้ยปุ้ย แรกๆ ก็เรียงกันตรงอยู่เด้อครับเนี่ย หลังๆ มาเติมสีนั่นเติมสีนี่ โอ้ย บ่ต้องห่วงครับ สีมันหลายครับ สังเกตเบิ่งดีๆ โอ้ย อลังการเลยสีนี่ เห็นว่าเป็นแบบ โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็เพิ่มขึ้นอีก อยากได้สีนั่นเติม อยากได้สีนี่เติม เพราะว่าอยากให้มันแตกต่างกันนะครับ เสน่ห์ของศิลปะคือการไม่เท่ากันน่ะนะครับ อย่าพยายามให้สีมันคือกันครับ ถ้าอันหนึ่งโทนเย็น อันหนึ่งโทนร้อน ให้มันตัดกันไปครับ เดี๋ยวมันก็งามมาต่อไป เนี่ยครับ เริ่มแต่ข้อขาเลยล่ะ อันนี้ทาครีมชาไปหลอดหนึ่งครับผม พอพักเบรกอีกชั่วโมงหนึ่งก็ทาอีกหลอดหนึ่งครับเนี่ย เบิ่งเอาโลดประมาณนี้ ช่วงนี้ฝนตกครับ เสียงอึ่งมื้อนี้ อ้อแอะ อ้อแอะ อ้อแอะอยู่เนี่ยครับ เสียงเขียดน้อย เสียงอึ่งเนาะ ก็ตึงหนังให้มันได้ครับ บ่มีหยังดอก แต่มันก็เป็นปัญหาของลูกค้านะครับ ที่ว่ามีฮอยแผลเก่า ฮอยสักเก่าแล้ว มันแบบ เวลาไปนั่งกับหมู่ นั่งขาไขว่ห้าง นั่งหยังนี่ โอ้ย บ่กล้ายกขาขึ้นเลยพี่นัทว่าซั่น แบบหมู่เห็นกะท้วงกะหัวเราะแหมว่าซั่น มันก็ขาดความมั่นใจนะครับ เวลาใส่โส่งขาสั้นอีหยังนี่ ไปตลาดไปหยังนี่ เขาก็เหลียวเบิ่งแต่ข้อขา มันลายอีหยังว่าซั่น ดำแม่แจ้อยู่ ก็ได้มาแก้นั่นล่ะครับ เดี๋ยวก็เดินทางกลับวันที่ 2 ตุลาคมเฮานี่แหละครับ บินกลับ แต่ว่ามื้อนี้ละ เพราะว่าผมมาพักตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ละ น้องเพิ่นก็สิพากันบินไปกรุงเทพฯ ไปพักไปหยัง แล้วก็ไปหาหมู่ แล้วก็สิบินไปโปรตุเกสเลยครับผม พุ้นละ หามากลับมาหาหน้าพุ้นละ ว่าสิมาสักแขนมาต่อว่าซั่นพี่นัท โอ้ย อยากให้พี่นัทไปสักอยู่โปรตุเกสเด้อว่าซั่น คือสิได้เงินหลายว่าซั่นว่า เพราะว่า โอ้ย สักบ่งามเขาก็ได้เงินเป็นหมื่น 20,000 พุ้นแหม แต่ละมื้ออยู่พุ้นว่าซั่นพี่นัท เอาภาพไปเบิ่งก็ เออ แม่นความเพิ่นอยู่ครับผม ก็อยากไปอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดวีซ่าอยู่ดอก <laughs> ก็อนาคต เรื่องของอนาคตครับผม ช่วงนี้ก็โฟกัสร้านเจ้าของก่อน อยู่ไทยก่อนนะครับ ให้มันอิหยังมันลงโต นิ่งๆ พุ้นละ จั่งไปครับผม อันนี้สิเป็นแมวนำโชคครับผม อันนี้สิงโตครับ เพิ่นเชิดสิงโตอยู่ตรงหน้าผากเพิ่นน่ะ ใจดีครับน้อง โอ้ น่ารัก เพิ่นนั่งเลี้ยงกาแฟอีกครับมื้อเนี่ย สี่รอบครับ 4 มื้อว่าต่อไป 26 ชั่วโมงครับ รอบขานี่ อาจจะเป็นคำตอบของไผได้หลายคนนะครับ ถ้าขาใหญ่ก็สิเพิ่มเวลาขึ้นอีกเด้ครับ ถ้าขาน้อยก็สิจบเร็วกว่านี้อยู่ แต่หนึ่งคุณต้องอึดเด้ครับ นี่น้องเพิ่นอึดเด้เนี่ย ใส่ครีมชาประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงมันก็เบิดแล้วล่ะ แต่ที่เหลือเพิ่นก็อึดอดทนล้วนๆ ครับ มีความอดทนเด้อ เพราะว่ามีเงินซื่อๆ นี่มันสักบ่ได้เด้ครับ ต้องมีความอดทนนำ ประมาณนั้น การสักลายหนึ่งมีเวลา มีความอดทน มีเงินครับผม ปัจจัยหลักๆ เด้อ บ่แม่นทางร้านทางสัก ทางร้านสักแต่ละร้านเพิ่นหิวเงินเด้ ทุกคนทำงานก็อยากใช้เงินไปซื้อข้าวกินครับผม ดำรงชีวิตเนาะ แต่ละคนก็มีค่าใช้จ่ายเนาะครับผม โอ้ อันนี้บีแข้งครับผม บ่ต้องห่วง หม่องนี้เนี่ย เริ่มสิเบิดครีมชาแล้วล่ะครับ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนมากๆ เด้อครับผม ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เว้านัวหัวม่วน ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ที่บ่เคยถิ่มบ่เคยปะกันครับผม แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสักครับผม ลดอาการคัน ลดอาการอักเสบ ช่วยผิวสวยสุขภาพดีครับผม ทาไปได้ 3-4 มื้อนี่ลอกว่าซั่น น้องก็ซื้อไปใช้ครับ ซื้อไปสองกล่องนี่ล่ะ กล่องที่สองซื้อเมื่อคืนนี่แหละครับ ว่าสักแล้วมันบ่ตึงแหมพี่นัท มันแบบสบายๆ ผ่อนคลายแหม มันบ่ตึงอะนะ เวลาทาแล้วว่าซั่นว่า ก็น้องเพิ่นก็ซื้อแบบหลอดไปครับ 250 ส่งฟรีทั่วประเทศครับผม ซื้ออยู่ร้านก็บ่ต้องเสียค่าส่งครับผม ประมาณนี้ โอ้ 250 เนี่ย ทั่วประเทศนี่ส่งอยู่เด้อครับ <laughs> เว้าผิด มีค่าส่งอยู่ ซื้ออยู่ร้านนี่บ่มีค่าส่ง เซ็ดหล่วย แบบนี้ถือว่าแล้วครับผม โอ้ย สีเนี่ยครับ ตรงข้างนอกนี่ซ้ำเป็นงานใหม่ครับ เพราะว่ามันบ่มีการแก้ครับเนี่ย เดี๋ยวน้องเพิ่นก็มาเติมแขนอีกครับ เพราะว่ากลับมาพักอีกปี 2 ปีพุ้นละครับ มื้อนี้ก็คิวว่างอยู่ ถ้าผู้ใดบ่มีเวียกก็มานอนตากแอร์ฟังเพลงเย็นๆ อยู่ร้านเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ